ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปเบิ่งหนังกันแน่นะคะโดยทางรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงมหาดไทยเพื่อได้เปิดโตภาพยนตร์กึ่งสารคดีนะคะส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องนั่นก็คือชื่อเรื่องว่าโกนะคะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองค่ะโดยทางเทศบาลนครอุบลราชธานีร่วมกับนะคะจุซอยจำนะคะเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะเพิ่นเปิดโตภาพยนตร์รอบปฐมทัศน์อยู่ที่ลานอเนกประสงค์ข้างศาลหลักเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งก็มีนายเกียงกันตินันนะคะรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดโตภาพยนตร์รอบปฐมทัศน์และก็นางทรงลักษณ์วรภัยค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสื่อมวลชนและกับประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเข้าร่วมชมภาพยนตร์เป็นจำนวนมากทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวอันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดอุบลราชธานีบ่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารศิลปวัฒนธรรมสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามที่ท้าทายสายตานักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศให้มาชมความสวยงามนะคะที่มีอาจบรรยายได้นะคะโดยภาพยนตร์เรื่องโกนะคะหรือว่าหนังเรื่องแสงกะได้นำเรื่องของความน่าสนใจเอามาไว้ในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะผ่านโตละครที่เป็นยูทูบเบอร์นะคะที่เป็นโรคซึมเศร้าให้คนได้เข้าใจเข้าถึงและก็อยากเดินทางมาที่จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองค่ะ
ครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเป็นภาพยนตร์กึ่งสารคดีที่เล่าถึงเรื่องราวปรัชญาโรคซึมเศร้าคนรุ่นใหม่ในสังคมไทยและการท่องเที่ยวซึ่งถ่ายทำในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีร้อยละแปดสิบมีวัดภูพร้าวอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีเป็นโลเคชั่นเด่นของเรื่องนี้ครับโดยเปิดฉากในรูปแบบหนังกลางแปลงมินิเฟสติวัลครับกิจกรรมภายในงานนะครับมีการออกร้านอาหารระดับมิชลินของจังหวัดอุบลราชธานีร้านเด็ดร้านดังและร้านที่อยู่ในภาพยนตร์อาทิร้านก๋วยจั๊บหมูย่อนะครับเป็นต้นนอกจากนี้ยังมีการประมูลภาพเขียนเรื่องแสงเพื่อนำรายได้เป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดีแต่มีฐานะยากจนและมอบให้กับวัดสิรินธรวรารามภูพร้าวอัศจรรย์แห่งแรงศรัทธาเพื่อนำไปใช้ในด้านสาธารณประโยชน์ต่อไปครับ
โดยนายธนเดชรามสมภพนะคะผู้กำกับภาพยนตร์ค่ะเพิ่นบอกว่าภาพยนตร์เรื่องโกนะคะเริ่มต้นจากการได้สร้างภาพยนตร์เรื่องสีเมืองใหม่นะคะที่นำเสนอแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดอุบลราชธานีที่มีธรรมชาติและก็ความงดงามบ่แพ้ไผเลยนะคะอีกซีนหนึ่งที่ถ่ายทำอยู่ที่วัดภูพร้าวกะเฮ็ดให้ได้เห็นแนวคิดจากพระครูปัญญาวโรบลนะคะเจ้าอาวาสวัดเกี่ยวกับปรัชญาการเรื่องแสงที่ว่าด้วยการเก็บแสงในตอนกลางเว้นนะคะเพื่อเรื่องแสงในตอนกลางคืนเปรียบได้กับผู้ที่เก็บภูมิต้านทานชีวิตนะคะไว้ในตอนที่มืดมนอันเป็นวิธีคิดแบบนักปราชญ์ที่เหมาะกับเมืองนักปราชญ์อย่างอุบลราชธานีเป็นอย่างยิ่งจึงเริ่มต้นเขียนบทนะคะจากแนวคิดนี้เดิมที่ก็เป็นสารคดีแต่นำมาดัดแปลงให้ผสมผสานเป็นแบบสารคดีที่ใส่ การแสดงไปนำโดยเป้าหมายก็คือเล่าเรื่องการเรืองแสงที่สงบที่สุดในโลกและก็มีแห่งเดียวในโลกนั่นเองนะคะซึ่งเฮาก็มีเสียงของผู้กำกับภาพยนตร์เรื่อง GLOW นะคะนั่นก็คือคุณธนเดชรามสมภพไปฟังเสียงเพิ่นค่ะ
สถานที่ดั้งเดิมก็เช่นผาชนะใดแสงแรกนะครับสถานที่ใหม่ๆเช่นหินยักษ์วัดภูพร้าวซึ่งคนยังไม่เคยเห็น พระลานหินวัดภูพร้าวซึ่ง มองเห็นไกลๆเนี่ยเป็นเขื่อน สิรินธรสวยมากครับซึ่งคนไทยคนอุบลก็ไม่เคยเห็นบางท่านก็ไม่เคยเข้าไปถึงในจุดตรงนั้นนะครับหรือเส้นทางการบิณฑบาตของพระวัดภูพร้าวอันนี้สวยมากครับขึ้นลงนี่แบบว่าต้องบอกว่าน่าประทับใจครับได้บุญด้วยช่วยพระถือของอันนี้ทางการท่องเที่ยวประเทศไทยก็สนใจในเรื่องของการที่จะเอามาเป็นจุดหนึ่งของการท่องเที่ยวด้วย